คำเนี้ยผมรู้ทุกคนรู้ความหมายเลยเนี่ยคำเนี้ยมันออกว่า magazine
ไม่เชิง
Magazine
Magazine
Magazine มันคือแปลว่า magazine
ไม่ใช่
สมุด
<laughs> ผิด
คืออะไรวะพี่
คืออันเนี้ยเราเป็นข้อผิดประจำของคนไทย เราจะคิดว่าเป็น magazine ใช่ไหม
Magazine
Magazine แปลว่าร้านค้า Magazine เนี่ยเอาเสียงมาสิ
Magazine
อ่าแปลว่าร้านค้าแปลว่า shop
ได้ครับ
shop อ่า
Газета
Газета อันนี้แปลว่าหนังสือพิมพ์
Газета หนังสือพิมพ์
newspaper
Newspaper Ёлка Ёлка
ตัวอะไรมันคือตัวอะไร
U
ไม่ใช่ U ไม่ใช่ U
ลืม ลืมจริงอันเนี้ย โย
เออเออ
Ёлка
เออ ёлка แปลว่าต้นสนเนี่ยตอนปีใหม่เขาจะประดับต้นเนี้ยกันอะ
อ๋อต้น Ёлка
Ёлка
Ёлка.